โอ้โห ท่านผู้ชม ดูพฤติกรรมสาวเขมร ทำกับเงินบาทไทย ทำกับธนบัตรไทย ทุกคนดูสิ สิ่งที่นางทำนะ ต่ำมากเลยนะ พฤติกรรมแย่มากเลย ที่เอาเงินบาทไทยไปทำแบบนี้นะครับ กล้ายังไง กล้าทำได้ยังไงนะครับ คือการศึกษาของนางนี่ไม่มีจริงๆ นะครับ นางไม่กลัวบาปกรรมตามสนองนางเหรอนะ ที่ทำกับธนบัตรไทยเงินไทยแบบนี้นะครับนะ พี่ๆ คนไทยคิดว่ายังไงครับนะ นางคนนี้ต้องได้รับเวรกรรมแน่นอนครับนะ พ่อแม่ของนาง ญาติของนางนี่ต้องได้รับเวรกรรมแน่นอนนะครับ บ่าวกีต้าร์เนี่ยได้ไปดูช่องของนางมาแล้วครับนะ พฤติกรรมของนางหลายครั้งนะครับ ที่ทำกับเงินไทย กับธนบัตรไทยแบบนี้นะครับ ตอนนั้นก็ถุยน้ำลาย ถ่มน้ำลายใส่เงินบาทไทย แล้วก็เอาเช็ดเท้าเช็ดตีนนะครับ พฤติกรรมย่ำแย่มากนะครับนะ ต่ำมากเลย ไม่มีการศึกษา ไม่มีการอบรมจากผู้ใหญ่จากผู้นำนะครับ อยากจะบอกนะครับ เงินประเทศไทยนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนาง ถ้านางไปทำแบบนี้นะ ระวังนะ คนในครอบครัวนะ จะมีอันเป็นไป คนในครอบครัวจะได้รับกรรมนะ รู้ไหมว่าเงินไทยนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนะ แม้แต่คนไทยเองเขายังกราบไหว้นะครับนะ นับประสาอะไรสาวเขมร ทำงานอยู่ในไทยนะครับ เอาเงินไทยกลับไปประเทศตัวเองแล้วก็ไปทำแบบนี้นะครับ นิสัยแย่มากครับนะท่านผู้ชม ล่าสุดครับ บ่าวกีต้าร์ได้ไปดูช่องของนางมาแล้วครับนะ เป็นไงครับ บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่า กรรมมันตามทันทุกรายครับนะ ได้ไปเห็นพ่อของนางเนาะ เข้าห้อง ICU หายใจคะงาบคะงาบอยู่นะครับนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะตุยนะครับ นี่แหละครับ ตัวเองเป็นคนทำ แต่ว่าพ่อเป็นผู้รับกรรมนะครับ เนี่ย เห็นไหม เงินไทย ธงชาติไทยนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะ ทุกคน ทุกคนที่ทำแบบนี้ทุกรายมีอันเป็นไปทุกรายเนาะ อย่างไอ้หนุ่มเขมรที่เอาเงินไทยมาใช้รองทงรองเท้าเนี่ยนะครับ เซ็ตตีเนี่ย สุดท้ายเป็นไง พ่อต้องเข้าห้อง ICU เหมือนกันนะครับ พ่อป่วยเป็นไงล่าสุดเนาะ ตุยเป็นที่เรียบร้อย สาวเขมรคนนี้ก็เหมือนกันท่านผู้ชม บังอาจกล้าดียังไง ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนาะ เงินที่ตัวเองใช้อยู่ทุกวันนะครับ กลับมาทำแบบนี้ มาดูถูกเงินบาทไทยนะครับ เป็นกิริยาแบบโอ้โหนะท่านผู้ชม นิสัยแบบนี้ อย่าให้เข้ามาเหยียบประเทศไทยนะครับ ถ้าเข้ามาในประเทศไทย พี่ๆ คนไทยจับนางเลยครับนะ ลงโทษติดคุกยาวเลยนะ ก็เรียกค่าปรับให้มันหนักๆ เลยนะครับ ขึ้นแบล็คลิสต์มันเลย สาวเขมรคนนี้เนาะ เพราะว่าตอนนี้พ่อมันป่วยอยู่นะ พ่อมันป่วยอยู่โรงพยาบาล แล้วทีนี้ <coughs> มันจะเอาพ่อมันมารักษาที่ประเทศไทยแน่นอน เพราะว่าตอนนี้พ่อมันนอนอยู่ห้องฉุกเฉิน ห้อง ICU อยู่นะครับ หายใจก็ยังจะไม่รอดแล้วครับ อ้าปากพะงาบพะงาบอยู่นะครับ นี่แหละครับ เวรกรรมมันมีจริงนะ ถ้าทำไว้นะครับ นะ ท่านผู้ชมมารับชมพ่อของนางเนาะ ตอนนี้กำลังใกล้จะตุยแล้วนะครับนะ กรรมที่ลูกก่อพ่อเป็นคนรับ นี่แหละครับ สมน้ำหน้าเนาะ มารับชมคลิปของพ่อนางครับนะ
ស្គាល់ប្អូនបងណា ស្គាល់បងណា ដឹងបងណា អូ អត់អីទេ ថ្ងៃហ្នឹងបងសោមជីវ័នអីមកមើលដែរហើយណាបង ជាអីបងណា ទាំងទ្រាំមកបងណា បាទ ពេទ្យព្យាបាលសិនណាបងណា បាទ ឆាប់ជាបងណា ឆាប់ទៅជួបកូនបងវិញ គុន្ធា ធាន និងពិសិដ្ឋ តិចទៀតជាទៅបានជួបមួយប្រពន្ធកូនវិញហើយបងណា ជួបកូននៅផ្ទះហ៎បង នៅឈឺនេះបងណា ឈឺថ្គាមហ្នឹងហ៎បង បងញាក់ចាយមួយមកញាក់ អូ នៅឈឺហ្នឹងបងណា អូ អត់អី នៅនេះបង នៅនេះ អត់អីទេ អាហ្នឹងតិចទៀតពេទ្យគាត់ព្យាបាលឲ្យហើយ លែងអីហើយ លែងឈឺហើយ តិចទៀតយើងធូរទៅ ពេទ្យព្យាបាលឲ្យហើយ ហើយជា ឆាប់បានជួបកូនវិញបងណោះ ហ្នឹងហើយ។
ក្នុងខ្លួនអីយើងស្រួលខ្លួនវិញមកណា បើស្រួលញាក់ចោលនេះ
นี่แหละครับทุกคน ทำมาเป็นร้องห่มร้องไห้เนาะ ขอความสงสาร เวรกรรมมันตามสนองแล้ว บาปกรรมมันตามทันแล้วเนาะ ทำอะไรไว้เนาะ ตัวเองเป็นคนทำ พ่อแม่เป็นคนรับ ครอบครัวเป็นคนรับเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าบาปกรรมที่ทำไว้กับธนบัตรไทยเงินไทยเนาะ เงินไทยนี่ศักดิ์สิทธิ์นะ ธงชาติไทยนี่ศักดิ์สิทธิ์นะ คนเขมรอาจจะไม่รู้ว่ามีสิ่งที่คุ้มครองธงชาติไทยเงินไทยนะครับ มีพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในรูปของเงินไทยนั่นนะครับ คนเขมรไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง นี่แหละเขาเรียกว่าคนไม่มีการศึกษาเนาะ ผู้นำไม่สั่งสอน พ่อแม่ไม่สั่งสอน ญาติพี่น้องไม่สั่งสอนนะครับ ก็เลยมาทำนิสัยแบบนี้ กำพืดแบบนี้นะครับ สมควรแล้วที่คนไทย ประเทศไทยไม่ช่วยเหลือคนเขมรที่น้ำท่วมนะครับนะ คนเขมรยังมีหน้ามาโวยคนไทย มาโวยประเทศไทย ว่าไม่ช่วยเหลือน้ำท่วมที่เขมรนะ เขาจะไปช่วยเหลือเขมรทำไม ไม่ใช่ญาติพี่น้องเขา ดูสิ่งที่สาวเขมรคนนี้ทำดิเนาะ มันจะมีประเทศไหนบ้างที่กล้าทำกับเงินไทยขนาดนี้ กับธงชาติไทยขนาดนี้นะครับนะ พอตอนทำไม่คิด พอตอนนี้มาเป็นร้องห่มร้องไห้เนาะ กรรมมันตามสนองเนาะ สะใจมากท่านผู้ชมนะ พ่อของมันเนาะ นอนโรงพยาบาล ห้องฉุกเฉิน ห้อง ICU หายใจพะงาบพะงาบอยู่นะครับนะ สมน้ำหน้ามันครับเนาะ นี่แหละครับ สิ่งที่มันต้องได้รับนะ คนในครอบครัวมันจะมีอันเป็นไปเนาะท่านผู้ชม พี่ๆ คนไทยคิดว่ายังไงครับ ถ้าเจอผู้หญิงคนนี้ นางนี้ พี่ๆ คนไทยคิดว่าจะขึ้นแบล็คลิสต์หรือว่าจับมันไหม สิ่งที่มันทำนี่ไม่สมควรที่จะให้อภัยมันนะครับ ถ้าเข้ามาเหยียบพื้นแผ่นดินไทย มาเหยียบประเทศไทยนะครับ จัดการให้หนักเลยนะครับ คนแบบนี้ไม่สมควรที่จะมาอยู่ในแผ่นดินไทยเนาะ เสียดายที่ให้มันมาเหยียบแผ่นดินไทย ทำมาหากินหาเงินทำงานนะครับ แต่มันกลับเลือกที่จะเนรคุณ เลือกที่จะทำแบบนี้นะครับ แต่มันก็ได้รับกรรมแล้วเนาะ พ่อแม่ของมันเนี่ยได้รับกรรมแทนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ สมควรแล้ว